สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ที กายุโกภวะอภิวาทนาสิ ริ จะ ธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา ลัง
พนมมือขึ้นครับไปมาลาไหว้ กราบพระไหว้พระพร้อมๆกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิกราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิกราบก็เสร็จเป็นวาระวาระที่เก้านะครับ นะหน้าทองสาริกาลิ้นทองนะหลงไหล นะก็มาตั้งแถวตรงด้านนี้มาหาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระอาจารย์ประดิษฐ์สันติกโล นะครับ ลูกศิษย์เอกหลวงพ่อผลแห่งวัดดาขนนจังหวัดชัยนาท นะครับท่านจะลงให้ แล้วก็วันนี้ ยี่สิบเก้าท่านเท่านั้นเกินกว่านั้นก็ไม่ทำให้
ข้อกาเม
จะ
คือห้ามผิดลูกเมียผู้อื่น สอง ห้ามผิดศีลข้อมุสา ห้ามพูดจาหยาบคาย ห้ามพูดเท็จ
ไปต่อแถวมาครับไม่ต้องแทรกไปต่อแถวมา
ตน
ไปต่อแถวข้างหลังครอบเสียนมานี่ครับครอบเสียน
ความเข้มแข็งเสริม
ใครครอบเสียนมานี่แถวนี้เอ่อนั่งรอไว้ ครอบเสียนมา ครอบเสียนไปติดต่อด้านนอกนะครับ อ่ะมาใหม่มาจุดธูปสิบหกดอกด้านหน้าศาลเพียงตาเลยนะครับที่มาใหม่ นะครับเดินทางมากันใหม่ๆจุดธูปขอพรบารมีและก็สิ่งที่ดีให้กำเนิดเกิดขึ้นในชีวิตของเราด้านหน้าศาลเพียงตาเลยนะครับ เสร็จแล้วใครจะผูกดวงไหว้พระราหูไหว้รับธูปดำแผ่นดวงให้เจ้าหน้าที่คณะกรรมการศิษยาสานุศิษย์นะครับ เออทำเอาทำเอา นะร่วมสร้างกุฏิสงฆ์พระป่าลอยฟ้ามหากุศลนะครับ
ปัจจัยจบใส่ในบาตรก่อนนะฮะเราค่อยรับพานนะครับ
เข้าร่วมพิธีมหามงคลเสริมบารมีครั้งนี้
ท่านใดมีอักษรอัปมงคลเลขอัปมงคลรับทองทองติดแก้เคล็ดได้นะครับ
รับของที่ระลึกจากพระเดชพระคุณ หลวงพ่อประดิษฐ์สันติกโร เฉพาะท่านที่ลงสาริกา รับพยัญนกสาริกาคู่ เป็นเมตตามหานิยม เป็นที่ระลึกหมดทุกข์หมดโศก ประสบความสำเร็จในอาชีพการงานโชคดีมั่งมีเงินทองด้วยการเข้าร่วมพิธีมหามงคล
คิดถึง คิดถึงนี่ ไป แล้วข้าวแกงริมถนน หืม หืม เฮ้ยทำความสะอาดบ้านเนี่ยต้องมาออกกำลังใจแน่นอน เก็บ
กรรมใดที่นายเอาชีวิตของเกิดแต่เยอะกรรมใดที่นางนาง ขอส่วนบุญส่วนกุศล นะ
ไม่ได้ถึงค่ำค่ำ ถึงค่ำค่ำ
เอาชื่อกับ นะเขาดวงจิตบริดวงจิตเขาเนี่ยที่จะมาเกิดหรือมาปฏิสนธิในท้องของโยมเนี่ยนะเขาบริสุทธิ์ผุดผ่องไม่มีอะไรมาแปดเปื้อนเขาเลยแต่คุณโยมทำไปด้วยเพราะรู้เท่าไม่ถึงการหรือเพราะอุบัติเหตุหรือเพราะว่าขณะนั้นไม่พร้อมที่จะมีเขานะการกระทำของโยมทำให้เขาต้องกลายเป็นสัมภเวสีเร่ร่อนเที่ยวขอส่วนบุญไปทั่วฉะนั้นหลักแหล่งของเขา
ทันต้องทำไม่ทันไม่ได้ทำงาน ถึงค่ำเลย หืม หืม ไม่ไม่ไม่มีลูกนิ่ม
ดีคุณโยมถ่ายรูปให้หน่อย ถ่ายรูปให้หน่อยเดี๋ยวเวลามีฝรั่ง
ภาณยักษ์สวดบ่ายโมงเดี๋ยวเที่ยงสามสิบ
คุณโยมพนมมือดอกไม้ธูปเทียน สายสิญจน์ แล้วคุณโยมก็อธิษฐานจิตว่า พุทโธ พุทโธพุทโธ หรือจะว่าตายหนอตายหนอตายหนอก็ได้ เพื่อให้สิ่งเลวร้ายทั้งหลายได้ตายไปจากตัวของคุณโยม และคุณโยมอธิษฐานอีกตั้งแต่บัดนี้เวลานี้นาทีนี้และเดี๋ยวนี้วันนี้ ขอให้ข้าพเจ้าจงหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเสนียดจังไรจงหายไปจากตัวของข้าพเจ้า จะเป็นสิ่งที่เลวร้ายมาแฝงอยู่ในตัวของคุณโยม ก็ให้ออกไปจากตัวของคุณโยม ก็จะให้พระบังสกุลตายให้กับคุณโยมเพื่อให้สิ่งเลวร้ายทั้งหลายได้ตายไปจากตัวของคุณโยมณบัดนี้นิมนต์
อนิจจาวัฏสังขา ราอุปาทวยธรรมิโน อุปัชชิตวานิโรชันติเตสังโฆปัสโมสุขกะลิงขะลัง
สิ่งดีๆจะเกิดกับคุณโยมตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขออำนวยอวยชัยให้คุณโยมจงมีความสุขมีความเจริญ อายุยิ่งยืนนานมั่งมีสีสุขอย่าเจ็บอย่าจน พรั่งพร้อมด้วยพรสี่ประการ อายุวนะสุขภระปฏิภาณธนสารสมบัติ จะทำกิจการใดจงเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกประการเทิน ต่อไปขอเชิญคุณโยมลุกมารับพรรับน้ำพระพุทธมนต์และรับสายมงคลได้จ้ะ เอาลุกขึ้นมาเลยเอาผ้ามาด้วยจ้ะเอามาพับไว้ที่โต๊ะนี่จ้ะ เอาผ้าพับระวางบนโต๊ะนี่แหละ นี้คุณโยมก็เปลี่ยนชีวิตใหม่เป็นคนใหม่ คุณโยมก็อธิษฐานสิ่งดีๆใหม่ๆจงมาสู่ตัวของคุณโยม จะเป็นหน้าที่การงาน การเงิน ชีวิตครอบครัวให้มั่งมีสีสุขอยู่ด้วยความร่มเย็นเป็นสุข และคุณโยมก็อธิษฐานจะทำสิ่งการใดขอให้สำเร็จสำฤทธิ์ผลดังที่คุณโยมปรารถนาทุกประการ คุณโยมมาเข้าพิธี เสริมบารมีตัดเคราะห์ ตัดกรรมแล้วก็เป็นมงคล ต่อไปจะให้พระคุณเจ้า รัตนา บางสกุลเป็นให้กับคุณโยมเพื่อเป็นสิริมงคลกับคุณโยมตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขอนิมนต์
อะจิรังวัตยังกายโยปัทวิงอติเสสติ จุตโทอเปตวิญญาโนนิรัตทังวะ กะลิงกะลังอะจิรัง